สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อ นี่แม่หมอนสิเฮ็ดให้กินพี่น้อง
สบายดี มื้อนี้แม่มอนสิผัด เนื้อหมูใส่ผักกาดขาวสู่กินได้อพี่น้องเด้อ
นี่พี่น้องอากาศ เตรียมเรียบร้อยแล้วนะทานหมอแล้ว เอาใส่เครื่องเทศลงบ่แม่
ผัดกระเทียม ใส่มะเขือเทศใส่พริกซอยเอาหัวไชไข่ใบมะกรูดพี่น้อง
ใส่ ใส่พริกซอยเอา <laughs> บ่แม่นพริกป่นบ่
บ่แล้วพริกทำปาดเขาซอยเอาพริกเนาะ เอาบ่ตำ
โอ้มีกลิ่นนะได้พี่น้องไง
แบบนี้เด้อสูตรแม่มอนเด้อผัดเนื้อหมู
มีสามสี่อย่าง โอ้ มีมีสูตรไฟเข็มมันบ่
เออผัดเนื้อหมู
นี่พี่น้องเนื้อหมูกับ
อืม
ผักหยังก็แม่ผักหอมป้อมหอมบัว
หอมป้อมหอมบัว
ลองกันพี่น้อง
ใส่รสดีอันนี้ฮะ รสดี
ไม่
เป็นก้อน นี่สิ เป็นก้อนพี่น้อง
นี่ว่ะ มันเลยดีมันเป็นพันมาเนี่ยเป็นก้อนนั่นเองนะ
<laughs> เอาน้ำปลา ใส่ปรุงรสซะก่อนพี่น้องแป้งนัวลงไป
ใส่ลายแซ่บลายว่ะ
เวลาแกะหลายก็ใส่น้ำตาล ปรุงรสก่อน
โอ้ ใส่เนื้อกำลังลง
แล้วก็ใส่แม็กกี้ นิดหนึ่ง ใส่ทีละอันละนิดอันละนิด
ใส่เนื้อหมูลงไปเลยพี่น้อง
เอาเนื้อหมูลงพี่น้อง
เด้อมีแต่เนื้อมีแต่ซีนมันบ่แม่
เอ อเนื้อหมู
แม่นบ่ มีแต่ซีนล้วนๆพี่น้องบ่มีกระดูก
เนื้อ บ่มีแล้วมันเป็นเนื้อเนื้อเนื้อเนาะ
โอ้ โอ้ที่เอา
ผัดเนื้อ
ซื้อกันไปตลาดนั่นบ่
เออเขาซื้อมันนั่นเด้โลกว่าเลย มันได้กินหลายถาดอยู่
มาบ่ทันได้สุก
เออจานมะเขือพี่น้อง
มีกลิ่นหอมเลยพี่น้องเลยบ่ทันได้สุกซ้ำ
กินแบบพอเพียงพี่น้องเอ้ยแบบนี้กับบ่เบิดดอก
เฮ็ดเพื่อเวลากับผัวจะหน่อยเพิ่นมา ใส่ผักไปแล้วเด้อโอ้มาหลายทำไมตึงตึงตึง
เอาผักลงพี่น้องเอ้ยใส่ผักกาดขาว
ดูโอ้มันสิบ่เหลือหม้อซะแล้วแม่
บ่บ่บ่มันหยกกันน้อยเดียวลูก
โอ้นี่ก็มีอยู่
แต่มันหยกกันน้อยเดียวมันหลายผัก
เดี๋ยวว่าโอ้ระวังน้ำมันได้ขาดลงนั่นเด้อ โอ้ทางหลุมเสียงปวดปวดเรื่อยๆอยู่ ง่าย โอ้ผดรวยๆแล้วอ้าวผักติดหม้อเมื่อกี้นี่หายไปไสแล้วแม่
อ้าวมันเคยคะนี่เองบอกค่ะมันยกได้เอาไม่ใส่หอมป้อม
บ่ เออ ก็เดี๋ยวว่าเจ้าลิ้นมายากลเสกให้ผักหายซะดอก เอาเอาเอา
ใส่หอมป้อมหอมบัว
ยังมีผักอีกบ่นี่
เด็กอะไรกิน วันนี้
ผัดหมูใส่ผักกาดขาว แต่ว่าน้ำมันก็ออกมันเป็นมันเป็นน้ำแล้วเนาะผักกาดน้ำผักกาดหนอกใส่ มันบ่แม่นนั่น แบบนี้แหละ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ใส่ใส่หอมแล้วมันจบเลยมัน
จบเลยแล้วซีมก็เด้อพี่น้องเด้อ
ว้ายถ้าพี่ซีมแม่ผักสุกเลยติ
เอาเอาลงก็ซีมเลยได้หอมจะไปให้มันอะไรเนี่ย
เอาซีมนะพี่น้องเบิ่งเพิ่นซีมก่อน
ไม่รู้ว่าได้อะไรมา
ยกโป้แถมก้อยเออขาดยัง
ยังจาง
ยังจ้ะ
จางหน่อยใส่น้ำปลาพี่น้อง
ใส่ ใส่หลายแซ่บหลายได้ไหมโอ้ยบ่แม่นใส่หลายเค็มหลายได้ไหม เบาๆก่อนซีมอีกเทื่อ
ใส่น้ำปลา
ซีมอีกเทื่อนึง
แบบนี้ก็โอเคละ
เปมายังโอเคยกขึ้น
ตกลง
โอ้ บ่แม่นโอเคแม่ใหญ่สอนติ
โอเค
กะตาแม่โอเคแล้วได้ลูกเลย สุกแล้วจ้าพี่น้องเอาซีมมาอีกเทื่อนึงแล้วแม่ซีมละไปอ๋อลืมซีมพี่น้อง <laughs> เติมเติมน้ำปลาเมื่อกี้นี่ลืมซีมนะ
เยี่ยม
อืม
มามามา
คือคือสีโอเคแล้วป่ะ
โอเค
อ่ะสุกแล้วพี่น้องกินข้าวแลงนำกันมา
โอเคโอเค
ตักตักตักใส่ถ้วยจ้า
สบายด
สบายดี
พี่น้องมากินข้าวยำแรงเด้อ
ี
สบายดีพี่น้องกินข้าวตอนแลงนำกันนะพี่น้องเด้อ
ขวดเนื้อหมูบ่แม่อืม
หัวหมูใส่ผักกาดขาว
จะแซ่บเนาะอืม
มีน้ำซุป
มามาพี่น้องเมื่อทุกคนทุกคน
มาเด้อมาเด้ อ
กินข้าวนำกันเด้อ เดี๋ยวปลาแดกเท่านี้บ่ขาดนะ ต้องให้มีพี่น้อง
กินก็มีแก้วเด้กินแล้ว
มา อืมกินต้องมีแก้ว มีแก้วแล้ว มามาทั้งไก่ทั้งไก่มาเด้อ เอฟ ซี ประเทศลาว เอฟ ซี ประเทศไทยและก็ต่างประเทศเมื่อทุกคนทุกคนมามา ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเอาเอา เสียงโทรศัพท์ นะคะเกลือปลาแดก แซ่บนัวปลาแดกแซ่บ บายหน่อยถึงจะกินก่อนเลยพี่น้องเอ้ย ทอดปลาแห้งกิน <laughs>
มีขาวแห้ง
กินบางแรง คุณแม่ประชาข้าวหลามา เพิ่นอยากก่อนเพิ่นเลยกินก่อน บ่เห็นเห็ดเนาะเขาลง
เห็นมันบ่เห็นเห็นเห็ดอันเห็ดดินดอกเดียว ต่อจาน อันนั้นแฟน
บ่มีเห็ด ได้อยู่บ่ฐาน
ได้อยู่ มันคำนำมันตัดบริไล อันหาวอันอยากไปยิ่งอันนั้นแล้วอันไปค่ะ
อืม
ยังไม่ได้ทำสกุรับสื่อทานว่า แต่ไม่น่า ทำให้กุกัน
ซื้อหยัง
มารับสื่อทานไปขายตลาดต่อ ยังทำเรา
เราก็ซื้อแล้วแล้วนางตลาดกูมื้อ
ใช้มีแค่ที่ทำเรา เรา คิดแบบใด แบบปอกบ่หรือว่าแบบบ่ปอก
เขาก็เอาตัวปอกแล้วแล้ว
อืมเขาก็ซื้อตัวปอกแหล้ว เขาไปสั่นปอกอ่ะ เห็ดเป็นห่อเป็นห่อเนี่ยทำมันลายกระปอกเห็ดเป็นห่อ
ลืม เขา
เจ้าก็เห็ด
ตัด
เขาซื้อไปขายต่อเจ้าก็ต้องขาย สามห่อสิบ
อืมต้องแบบนั้น
อืมแล้วขายห่อหาพัน เขาก็ไปขายต่อ เจ้าก็เห็ดเป็นห่อห่อหาพัน
เรียกว่ากลางคืนว่างๆนะยังมีความอยากนอนนะ ยังว่าเอาตัวนั้นมาแกะ เขาก็จะ แต่บ่รู้
แซ่บ
อืม อืมมีไรงานไว้คุณบ่าว
ใส่เลย
อืม
มักแล้วเห็ดแบบนี้นะถ้าแม่เห็ดแบบนี้นะมักกิน
หมักเลย
เออถ้าแบบนี้นะ
ไม่แห้งๆเลย
ต้มปอกต้มเป็ดนะเพิ่นบ่มักกินอย่างนั้น ถ้าแม่เห็ดแบบนี้นะมักกิน แบบนี้น้ำสดน้ำสดใน ต้มเป็ด มักอีกนะ ฉันปิ้งขาปิ้งหยังให้เป็นเป็นเห็ดปิ้งให้กินมันเป็ดนั่นแหละ ฉันต้มน่ะบ่กิน
ก็คือเห็ดคือกบมันกินแต่ขาอันตัวอีกมันนะ อืมแต่ขาโตกับบัวมันก็ปะ
บ่าวเนี่ยบ่กินบ่โตเลย
พ่อมันก็ได้แนวเดียวกัน แต่โตโอ้ยเขาว่าแต่พ่อยังอยู่กัน ไปกินยังกินกันนะ
จะหมกแตงมันเห็ดยำดินบ้ามันหนา ยำหมกแตง
ปลาดุกทำจากแซ่บปิ้งมันผักลาบ
มีใบอ่อมกับหัวเหลืองก็มีมะแข้งค่ะ
แข็งมันคิดเลย
มะเขือมีแล้ว
มันเยอะมาแข็ง มันผักสไลด์มันจะมากเลย
ใส่ผักใส่ใส่มะเขือใส่มะแข้งอ่อมกับหัวเหลือง ปลาดุกค่ะ
อืมแล้วแต่
แต่พอก็ยังไม่ได้เห็ดกินจะเขือได้แต่ปีกนะมาลาดนะ
แซ่บเลยแม่
หืม
แซ่บ
ปลาดุกหันได้
อืม กินกับหนวดผักกระเดาโอ้ยผักเลย
ยังตัวเดียวเลยว่ากับโกะนะเฮือน ได้ยินแต่เสียงตัวเดียวนี่
อืมเป็นสิบ
ลูกมันยังน้อย
เสียงเข่าๆหันเจ้าไปใส่หรอ
นี่
อยู่นี่แล้ว
หืม
นี่
ของของแตก
เข่าๆอะไร
เออ
นะกะมันโดนห้องไปหนึ่ง
อืมเสียง
มันก็มาห้องล่ะ
เลย
ห้องเสียงบ่ดังอ่า อับ
ก็เป็นเสียงมันห้อง
คือคนคือขี้ข้านนะแม่มันขี้ข้านนะ
เด็ก เด็กเติบอะอับอ๋อ
เป็นห้องขี้ข้านเนาะ
อืม
ห้องขี้ข้านนั่น
อับอ่ออับอ่ออับอ่อ
จะคือกบมันแล้วมึงเจอ
เออจะเห็ดอย่างเนี้ยนะเขาบ่เคยได้ยินกับโกห้อง
หลายเถื่อเลย
ห้องห้องสามเถื่อได้เป็นห้องแล้วก็เอาเอาเอา
อืม เอ้า
เออแปลกนะ
มันน่ะมัน ทลายเพิ่นเห็นมันตกมาลงมาจากภูแต่ว่าเพิ่นเฮา ว่ามันเฮายังเข้าใจอยู่แต่ จักซะว่าเพิ่นเฮาตกไปอันกับปูมัน เฮาแต่เฮาว่า
เนี่ยเดี๋ยวนะเสียงเพลง เลยได้มาหลินน้ำ
ทำให้พี่น้องเห็นก่อนยังแซ่บพี่น้อง
นะคลิปนี้ก็ไม่มาลาก่อนนะพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้า กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่ง ให้ต้องบ่าวน้อยและครอบครัวในเด้อพี่น้องเด้อบาย
บ๊ายบาย